เอาจังสี่บักผามึงไปต้มน้ำไปมึงไปต้มน้ำ
อ๋อ
อีพันมึงไปเอามีโกนในห้องน้ำเอามา
ออกมาเห็นหยัง
โอ้ยกูสิเอามาโกนขนมองหาไหนมันสะอาดมันสิไปติดเสื้อ
เออ
ไม่ไม่หมอหนูไม่หนูไม่โกเด็กค่ะหนูไม่โก
โอ้ยบอกโกนบ่ได้คันเด็กคลอดออกมามันติดเสื้อสิเฮ็ดจังไหนวะทีนี้
หมอก็แหวะแหวะอากินิวะสิ
ฮะ
แหวะแหวะอากินิวะ เออเออแหวะแหวะ
มันเว้าอย่างวะ
โอ้โห
เอาโอ้ยบักผามานี่ก่อนดู เมียมึงเว้าอย่างวะมึงถามดู
บอหมอแหวะแหวะอากินิวะ
เมียคอยว่าหมอก็แวกแวกแล้วก็เอากิฟเนี่ยหนีบไว้แวกแวกแล้วก็เอากิฟเนี่ยหนีบไว้นั่นแหละ
โอ้ยมันสิไปหนีบได้จังได้คลิปนี่มันสิดีเบิดทุกเส้นบ่ขนมันหลายปานนั้น โอ้ย
หมอแหวะแหวะอาเจโปะก็ละ
เฮ้ยไอ้หยังวะ
เมียคอยว่าหมอก็แวกแวกออกแล้วก็เอาเจลเนี่ยโปะไว้สำนันละหมอก็แวกแวกออกแล้วก็เอาเจลเนี่ยโปะไว้สำนันละ
โอ้ยหากินสินเอ้ยกูระเบิดคันสิว้าว